ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมากับพบกับน้องโอนะครับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับ ก่อนจะมารับชมคลิปนี้นะครับน้องโอฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดสนใจรถดีๆเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับแล้วก็ติดต่อน้องโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ได้ตลอดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้น้องโอมารีวิวรถรุ่นไหนกันนะครับผมวันนี้น้องโอมากับตัวนี้เลยครับผมกระบะ พรีเมียมนะครับ XLT นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับสีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้น้องโอจัดเต็มเลยครับแต่งเต็มให้คุณลูกค้าเลยพร้อมที่จะส่งมอบพรุ่งนี้เช้าละ อ่าตัวนี้นะครับมากับส่วนของครอบไฟหน้านะครับ เป็นครอบไฟหน้า Ranger นะครับผมอันนี้ สวยงามมากครับผม แล้วก็กับกระจังหน้าฟอร์ดนะครับอันนี้ก็คือจัดตามความต้องการลูกค้าเลยครับสีเดียวกับตัวรถนะครับอาจจะมีตัดแจมสีตัดของตัวโลโก้เพิ่มมาด้วยอีกนิดนึง พร้อมกับไฟสิวสามจุดตรงนี้นะครับลูกค้าชอบเป็นสีเหลืองนะครับก็จัดสีเหลืองให้เลยอันนี้สามารถเลือกได้นะถ้าลูกค้าอยากจะเอาเป็นสีขาวก็สามารถ บอกน้องโอได้เลยน้องโอจัดการให้พิเศษให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝากระโปรงด้านหน้านะครับจะเป็นสกู๊ปพิเศษนะครับ จะมีนี่ครับ รูปมามาแต่งด้วย ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับอันนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างนะครับข้างๆนะครับผม นี่เลยครับซุ้มล้อนะครับอันนี้ตีโป่งมาให้นิดนึงนะครับอันนี้ไม่ได้เจาะตัวถังรถนะครับตัวถังรถของคุณลูกค้าเนี่ยอยู่เหมือนเดิมเป๊ะนะครับผมก็คือสวยงามนะครับอันนี้มากะยางขอบสิบแปดนะครับ All Terrain นะครับ เอ ที นะครับอันนี้จะเป็นของ ซูแม็ก นะครับผม ก็ขอบสิบแปดนะครับเป็นลายดอกไม้นะครับอันนี้ก็คือจัดให้คุณลูกค้าเลย อ่าเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับผมนี่ครับสติกเกอร์ของ Ranger นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนโอจัดให้ได้หมดเลยนะครับ มาพร้อมกับครอบมือจับตรงนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้ครอบมือจับนะครับเป็นครอบมือจับ Ranger นะครับข้อดีของมันอ่ะสมมติว่าเราใส่เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเปิดประตูรถอย่างเงี้ยครับบางทีแหวนเหวินนาฬิกาเราไปโดนสีตัวรถได้อันนี้ก็คือช่วยได้เยอะเลย ก็คือติดข้างหน้ากับข้างหลังให้เรียบร้อยนะครับคิ้วกันสาดจัดให้ครับคิ้วกันสาดจัดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัว rack หลังคา อันนี้พิเศษให้นะครับลูกค้าต้องการแบบไหนจัดให้ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังกันบ้าง อ่าส่วนตัวนี้จัดเต็มนะครับก็คือจัดตัว roll bar Outlander ให้ด้วยนะครับของตัว roll bar Outlander จี ที นะครับพร้อมกับตัวตะแกรงข้างบนด้วยอันนี้น้องโอ offer เพิ่มให้ลูกค้านะครับลูกค้าต้องการเพิ่มเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ แบกสัมภาระอ่ะช่วงนี้ช่วงใกล้หน้าหนาวด้วยแหมไปท่องเที่ยวเชียงมงเชียงใหม่นี่ก็เอารถคันนี้ขึ้นได้เลยครับแบกสัมภาระได้เต็มที่เลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับ อ่าครับคุณลูกค้าด้านท้ายนะครับอันนี้ก็คือมีครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวอักษรฟอร์ดด้านหลังนะครับ นี่คุณลูกค้าต้องการอักษรฟอร์ดด้านหลังจัดให้ครับมีคำว่า Ranger อันนี้ก็คือปรับนูนขึ้นมานะครับเป็นอักษรสีดำนะครับ พร้อมกับ ตะแกรงท้ายครับผมของเดลต้านะครับอันนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะครับแข็งมากครับคุณลูกค้า ดุดันมากนะครับครับผมเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับช่วงล่างของด้านหน้าของตัว Ford รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบปีกนกอิสระนะครับพร้อมคอยสปริงนะครับข้อดีของเขาเนี่ยเวลาคุณลูกค้าเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยจะได้ความหนุบค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็คือสร้างความมั่นใจในการขับขี่มากนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ของ Ford เนี่ยเป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับโช้คของเราเนี่ยจะอยู่นอกแคสซีนะครับซึ่งปกติอะรถทั่วไปเนี่ยจะอยู่ในแคสซีนะครับซึ่งมันจะมีข้อดีค่อนข้างมากเลยนะครับผมโช้คนอกแคสซีเนี่ยข้อดีไงเดี๋ยวน้องโอมาลองสาธิตให้ดูนะครับ อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวโอมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับเป็นเซลล์ที่ Ford เจริญนครเหมือนกันนะครับมามาลองสาธิตให้ดูช่วงล่างมันดียังไงนะครับอ่าเชิญน้องหมวยลี่มาเลยครับนี่นะครับโช้คในแคสซีนะครับผม ยืนตรงๆนี้อ่ะน้องหมวยลี่ลองผลักพี่โอนิดนึงครับ แทบกระเด็นครับคุณลูกค้าแต่ถ้าเกิดโช้คในแคสซีจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ไม่ใช่ acting นะของจริงเลยผลักนิดเดียว นี่ครับเหมือนคุณลูกค้ายืนอยู่ตรงนี้ครับยืนอยู่แล้วก็อ้าขาระดับหัวไหล่นะครับอันนี้มันจะได้ความมั่นคงมากนะครับเวลาเราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยตีโค้งมาร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเอาอยู่แน่นอนอ่ะน้องโมลี่อีกทีนึงครับผม เอาอีกแรงอีก นี่เห็นไหมครับคุณลูกค้า หนึบครับหนึบแน่นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูโปรบ้างดีกว่าครับว่ารุ่นนี้จัดโปรอะไรพิเศษนะครับโปรตัวนี้นะครับก็จะมีพิเศษนะครับเป็นดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับห้าปีไปเลยพร้อมชุดแต่งอย่างนี้เลยคุณลูกค้าอยากได้อย่างนี้รีบบอกนะครับเพราะว่ารถมีจำนวนจำกัดนะครับ XLT รุ่นนี้เนี่ยเป็น rare item แล้วนะครับลูกค้าหากันค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่ามีจำนวนจำกัดแล้วไม่ได้ผลิตเพิ่มอะไรแล้ว ครับก่อนจากกันนะครับน้องโอขออนุญาตฝากช่องน้องไว้หน่อยครับน้องชื่อเซลหมวยลี่นะครับ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องหน่อยนะคะ ชื่อช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ ลิงก์ด้านหน้านี้เลยนะคะ
ก่อนจากกันนะครับ อี พี ต่อไป อี พี ที่สี่นะครับเดี๋ยวน้องโอมีการมาแนะนำตากล้องมืออาชีพด้วยนะครับเป็น background ของน้องโอนะครับ อ่าอันนี้ก็เซลล์ที่นี่บริการดีทุกอย่างครับผมยังไงกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงด้วยนะครับฝากติดตามทั้งสองช่องนะครับทั้งช่อง โอ บี บี นะครับ Ford โอ บี บี แล้วก็ช่องของ
หมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ
ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย